สวัสดีค่ะ ช่องพลอยสตอรี่นะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพลอยสตอรี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะไป ซื้อของนะคะ ซื้อไอศครีม พาเพื่อนๆไปซื้อไอศครีมค่ะ ซื้อไอศครีมให้แม่นะคะ แม่อยากกินไอติมนะคะ ไอติม เดี๋ยวเราเดินไปร้านค้ากันนะคะเพื่อนๆ เดินไปตรงนี้นะคะ ใกล้ๆบ้านนี้นะคะ เดินเอานะคะ ซื้อไอศครีม ไอติม เดินไปซื้อไอศครีม ไม่ออกไปขายส้มตำเหรอ วันนี้หยุด เหรอ โอ้ ซื้อไอติม ซื้อไอศครีม มาซื้อไอศครีมนะคะ หมูมาแล้วหมู ถ่าย ถ่ายแม่ครัว มาร้านค้านะวันนี้นะคะ ซื้อไอติม ไอติม ร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะ
ไม่เห็นเดินมาบ้างเลยพักนะ
คะ
เดินเห็นมาบ้างเลยพักนะ
นอนอยู่นั่นแหละ
เมื่อกี้เดินมากินมาเที่ยวเลยอะพักเนี้ย
<laughs> นอนนอนดูทีวี
เอาอันนี้ใช่ไหมยายสิชอบกินอันนี้ใช่ไหม
ไอศครีม
ใช่ไหม อันนี้ใช่ไหม
มีรสอื่นบ้างไหมเอ่ย
นี่เลือกกันเลยอะ โบราณก็มี
โบราณโบราณก็มีนะคะ
เนี่ยโบราณก็ร้อยหน่อยเจ้านี้
อ๋อโบราณอันนี้เหรอ อ๋อไอติมนะคะ แม่ก็ ชอบกินรสช็อกโกแลตนะคะเนี่ย หมูหมู หมู มาจากไหนเนาะหมู
กิโลละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทกันเลยนะคะหมู หมูสดกิโลละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทมากันแล้วนะคะหมู
อ๋อหมู หมูสดสดโลละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท
หมูสดกิโลละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทมากันแล้วนะคะหมู ปลาหน้าบ้านไหนต้องการจะซื้อหมูไว้ทำ
หมูโลละร้อยยี่สิบ
มือดักกวักมือเรียกก็ได้
ไปแล้วนะคะ รถมาขายหมูนะคะ
บาท
น้องอาร์มไปส่งของ นู่นไปแล้ว น้องอาร์ม
แต่อยากจะอาม
น้องอาร์ม
เออเป็นนี้นะวันนั้นเขาบอกอยู่เขามาซื้อของ เขาบอกว่าผมวิ่งส่งแก๊ปอยู่เออดีแล้วก็ยังถามแค่บ้านหลังนี้อยู่ที่บ้านเหรอ รอแม่มา
อ๋อแม่
หน้า
<laughs> นี่นะคะ
เลย
แม่ค้าก็จัดเรียงนะคะ ตะเกียบช้อนนะคะ อย่างเรียบร้อยเลยนะคะ สะอาดนะคะร้านนี้นะ คนก็เยอะจะจะเยอะช่วงวันเนาะ
ค่ะช่วง
วันนั้นโอ้โหเห็นคนเยอะเลย
สักสิบสิบเอ็ดโมงไปเนี่ย
อืม ล้างแล้วก็มาเช็ดให้แห้งนะคะแม่ค้าร้านนี้นะ <laughs> สะอาดสะอ้านเลยนะคะเนี่ย ช่วงนี้ก็ไม่เท่าเท่าไหร่เนาะแต่ช่วงเที่ยงเห็นคนเยอะเลย มีแคบหมูด้วยนะก๋วยเตี๋ยวร้านนี้นะ แคบหมูก๋วยเตี๋ยวน้ำตกหมูนะคะ นี่เมนูชามเล็กสิบห้าบาท ชามใหญ่สามสิบบาท อันนี้อะไรพิเศษ มาม่าพิเศษสี่สิบบาทนะคะ อร่อยอร่อยนะคะ ผ่านไปผ่านมาก็แวะเข้ามาชิมได้นะคะ ก๋วยเตี๋ยวลุงเล็กนะคะ ที่เคยลงไปนะคะ ลงใน ยูทูบ ไปนะคะ หยุดทุกวันอังคารนะคะ วันอังคารก็จะเป็นตลาดนัดนะคะ ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตก พี่นัทได้เปิดร้านป่ะเนาะ พี่นัทอะเปิด เปิดครับ เปิดเนาะ
ลูกค้าเอาสำลีนะ
ฮะ
ลูกค้าเอาสำลีนะ เอาสำลีอ่ะลูกลูกค้าใช่ไหม ลูกชน ต้น
สวัสดีค่ะ
ขอคัดกรองสุขภาพของประจำปีของหมู่เจ็ดหน่อยจ้ะแค่จะมาขอเบอร์โทรศัพท์กับสแกน
อ๋อ อสมเหรอเนาะ
ใช่จ้ะ
อสมก็มาเดียว <laughs> อันนี้อสมนะคะ ประจำ ตำบลแก่งโสภานะคะนี่ ค่ะเออไปทำอะไรคะ
สามสิบห้าปีถึงห้าสิบเก้าปีจ้ะจะคัดกรองสุขภาพประจำปีจ้ะ
คัดกรองสุขภาพสามสิบห้าถึง
ห้าสิบเก้า
ห้าสิบเก้าปี อ๋อพอดีเลยนะ
หมู่เจ็ด หมดเลยนะเลาะหมดเลย
อ๋อ
ตรงคอนเซ็ปต์เลย
ก็ทำหน้าที่นะคะ อสมประจำตำบลแก่งโสภา
เดี๋ยว
ไก่เดียวเหรอ อ้าว แล้วคนอื่นเหรอคะ
อ๋ออันนี้เป็นพิเศษอะจ้ะหัวหน้าเขาเลยให้สายเดี่ยว
<laughs> <laughs>
สายเดี่ยว
ไอศครีมเอาอันนี้นะคะรสช็อกโกแลต แม่ชอบกินรสช็อกโกแลตเนาะ ก็สตรอเบอรี่นะสตรอเบอรี่ แล้วก็แชทไอ้รสช็อกโกแลตเนาะสตรอเบอรี่ข้างใน
ศูนย์หกสาม ห้าศูนย์
สี่อันนะคะสี่อัน
ยายบ่นหายายอยู่ที่รถร้อย
เหรอ นอนอยู่นั่นแหละ
บอกว่าวันไหนจะมาป้าจะมารับเลยนะ
<laughs> ขายอสม
ถามโรคได้ไหมตอนนี้
อืม
ถามโรคซักโรคได้ไหม ว่ามีอาการเป็นอะไร
ใส่ถุง
ตอนนี้พี่มีอาการปวดขา ขาพี่งอไม่ได้เนี่ยขาพี่งอไม่ได้แล้วพี่เป็นเข่าเสื่อมด้วยไง
ยืนทั้งวันแล้วเนี่ย
ขางอไม่ได้ตอนนี้ ลำบากมากวันนี้ต้องให้หมอมานวด
สี่อันนะ
แย่เลย
สี่อันสี่อัน
ป้านั้นอายุถึงหกสิบแล้วนะ
ค่ะ
โอ้ป้านั่นก็ปีนี้หกสิบเต็มหกสิบแต่เขาไม่ได้ไม่ได้อยู่ไอ้ในบ้านเลขที่ที่นี่อยู่กรุงเทพ
เกินแล้วใช่ไหม ไม่ได้อยู่บ้านเลขที่อ๋อ
ไม่ได้อยู่ที่นี่ตรวจไม่ได้ใช่ไหม
ค่ะ
จ้า
ไม่ได้อยู่ที่นี่ตรวจไม่ได้ใช่ไหม
แล้วตรวจสุขภาพหรือจะรับยาทำอะไรจ๊ะตรวจสุขภาพถ้าตรวจสุขภาพได้จ้ะ
ได้ไหม
อ่า
ฟรีปะ
ฟรีจ้ะ
ฟรีเหรอ เหรอ
เขาก็มีคัดกรองมะเร็งปากมดลูกมีอะไรกันด้วยได้
ค่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะคะขอบคุณ
เออ
ไปไหมจ๊ะ
เพื่อนๆที่เข้ามาชมมาให้กำลังใจนะคะ
ที่ลุงสาประกาศรอบที่แล้ว
หมดยังอ่ะ
ไปได้จ้ะ
เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
ผู้ใหญ่เขามาบอกอยู่ก็ยังไม่ได้ไปกันเลย
บ๊ายบาย
ไปวันนั้นที่ผู้ใหญ่ประกาศโอ้โห